ก็จริงแล้วคือหลักๆปีนี้เราจะได้เจอแน่ๆคือ Summer with บัวขาวครับ แล้วตัวอื่นเราก็ยังอยู่ในการที่พัฒนาอยู่นะครับ ซีรีส์กับการร่วมทุนคือซีรีส์ที่ร่วมกับทางเกาหลีผู้กำกับเกาหลีครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ก็ อยาก เก็บอุบไว้นิดนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้บทเสร็จแล้วผู้กำกับได้แล้วนะครับ ตอนนี้รออีก2 ปีถึงจะเสร็จครับ
แต่ที่แน่ๆคือมีพี่บัวขาวแล้วเนาะ
ใช่ครับ มีผู้ประกอบแล้ว
เป็นเกี่ยวกับอะไรยังไง
เรียลิตี้ครับ เรียลิตี้ เด็กจับเด็กนักเรียนสี่คนไป summer ที่ค่ายบัวขาวครับ
ทำไมถึงเลือกพี่บัวขาวคะ
ก็พี่บัวขาวมีชื่อเสียงโด่งดังในต่างประเทศอยู่แล้ว เราก็คิดว่าการทำเรียลิตี้ครั้งนี้เนี่ยครับเพื่อจะเอาไปตลาดโลกด้วย ไม่ใช่เฉพาะที่เมืองไทยอย่างเดียว
จริงๆ
ครับผม
มองว่าเรื่องนี้มันจะแบบสร้างบันดาลใจให้กับพวกเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันจะสอนเรื่องการเรียนรู้การใช้ชีวิต แล้วก็การใช้ศาสตร์ของมวยไทย ซึ่งมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วเนี่ย ในการที่จะ เขาเรียกเหมือนกับปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ครับ
พูดถึงการจับมือร่วมกันกับการทำธุรกิจนี้เนี่ยค่ะว่าการจับมือคือการเปลี่ยนแปลงในด้านธุรกิจของเรายังไงบ้าง
จริงๆแล้วก็ เดิมของเราคือเราทำเพื่อชุมชนสังคม แต่ว่าเราก็ยังยึดอย่างนี้อยู่นะครับ เป็นแกนหลักอยู่แล้ว ตลอดเวลา 22 ปีก็คือเรายังทำเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่าเราอยากทำเรื่องของ ความยั่งยืนมากขึ้นก็คือต้องให้มีผลกำไรด้วย เพราะฉะนั้นคือมันก็ต้องทำให้เราทำงานหนักมากขึ้นที่จะทำให้ทั้งผลกำไรที่ตอบแทน แล้วก็ให้กับความสุขหรือเป็นแรงบันดาลใจกับผู้ชม อันนี้ต้อง ใช้ความสามารถอย่างมากขึ้นครับ
ซึ่งเราก็ขยายตลาดนะคะทีนี้เราก็ต้องมีโซเชียลหลากหลาย
ครับโซเชียลตอนนี้ก็จริงแล้วเรามีโซเชียลอยู่นานมากแล้วครับ
อืม
ก็ จำนวนคนติดตามก็ประมาณ 3.6 ล้านคนครับผม
อืม
ครับ
การทำธุรกิจครั้งนี้มีความคาดหวัง ยังไงบ้างคะ
จริงๆ อย่างแรกก็คือว่าเราก็อยากทำให้บริษัทเล็กๆของเราเนี่ยครับดำเนินต่อไปได้ในท่ามกลางกระแสที่มันค่อนข้างจะเชี่ยวกราดอยู่ แต่ว่าก็ ด้วยผนึกกำลังของพันธมิตรต่างๆเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้เราสามารถก้าวต่อไปได้ ส่วนของBURABHAเองนะครับ มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับธุรกิจเพื่อสังคมที่ยั่งยืน ส่วนเคาน์เซอร์นะครับก็จะกลายเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์ละครซีรีส์แล้วก็สารคดีครับ
เห็นว่ามีงาน fest
แล้วตั้งเป้ารายได้
ตั้งเป้ารายได้แหละครับ ก็ปีนี้ 250 ครับ แล้วก็จะเติบโตทุก 10 ทุก 15%ของทุกปีครับ
เห็นว่านอกจากพวกคอนเทนต์แล้วก็ยังจะมีแบบ festival ด้วย
ใช่ครับ ปีนี้เป็น festival แรกครับ เราก็ร่วมมือกับพันธมิตรของเรา ชื่อจูใจครับ แล้วก็พันธมิตรอื่นๆด้วย ที่จะร่วมกันสร้าง festival ครั้งนี้ครับ
การที่มีความหลากหลายในด้านคอนเทนต์มากๆเลยถือว่าเป็นการปรับตัวของนักธุรกิจยุคใหม่ด้านโซเชียลมีเดียไหมคะ
คือจริงแล้วหลักๆของBURABHAเองนะครับ คือ เราทำคอนเทนต์เพื่อ support พลังของผู้คน
อืม
แล้วก็สังคม เพราะฉะนั้นคือแกนหลักของเราคือ สังคมและความยั่งยืน อันนี้เป็นหลักเลยครับ
มีการปรับตัวและเอา AI เข้ามา
จริงๆแล้วก็แอบทำไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แต่ก็อยากจะอุบไว้ก่อน คือบางทีเทปเก่าๆที่เราเก็บไว้ 20 กว่าปีครับ มันก็ไม่สามารถจะเอากลับมาได้แล้ว แต่เราก็ด้วยเทคโนโลยีของ AI หรือว่าอย่างอื่นนะครับ มันสามารถจะ ดึงเทปเดิมๆ หรือว่า ไฟล์ดิจิตอลที่อันที่มันเป็นอนาล็อกอยู่ครับ มาเป็นดิจิตอลแล้วก็เดี๋ยวคงเอากลับมาให้ชมกันอีก นอกจากนั้นแล้วก็เราก็จะมีเรื่องราวต่างๆของผู้คนประมาณหลายหมื่นหลายพันเคสเนี่ยมันเป็น asset สำคัญที่เราจะเอามาทำต่อยอดในเรื่องของหนังละครซีรีส์ครับ
อยากเอาความทันสมัยในยุคปัจจุบัน
ใช่ครับ
บวกกับ ความเก่าแต่เอามาให้มันมีคุณค่ายังไงบ้าง
ก็ทุกวันนี้เราทำเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจอยู่แล้ว เคสเดิมๆก็ จากตัวเลขที่เราเห็นอยู่คือสมมติล่าสุดเราเพิ่งลงคลิปปูเย็นไป 1 นาที ไม่เกิน 3 วันได้ 1.2 ล้านวิว
อืม
ก็แสดงว่ามันมีคนยังให้ต้องการเรื่องของแรงบันดาลใจอยู่ครับ
ในรูปแบบที่เป็นพวกในเชิงสารคดีแสดงว่ายังยืนยันว่าก็ยังมีคนที่ยังสนใจในมุมมองนี้อยู่
จริงๆแล้วเมืองนอกสารคดีเป็น
อืม
อันดับ2ต่อจากบันเทิงเลยครับจริงแล้วตลาดใหญ่มาก แต่เพียงแต่ว่า เราเดินตลาดประมาณเกือบ 5-6 ปีแล้วครับ ก็จริงแล้วอยากจะ พาพันธมิตรอื่นๆเข้าไปลุยตลาดโลกด้วยกันด้วย จริงแล้วคือความต้องการของเรื่องของสารคดีในตลาดต่างประเทศมีค่อนข้างสูงครับ
ทีนี้ก็เปิดด้วยเรื่องของพี่บัวขาวนะครับของปีนี้ทำไมถึงเลือกเป็นพี่บัวขาวเป็นประเด็นเป็นต้นเรื่อง
ปีนี้ครับ ต่างชาติรู้จักเยอะครับ
อา
เราก็ควิกวินก่อนเลยครับ ครับผม จริงแล้วสารคดีของเราก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว พวกสัตว์ป่านี่คือต่างประเทศรู้จักครับ
คิดว่าจุดแข็งของเราคืออะไรคะที่ทำให้ผู้คนในโลกหรือว่า
สนใจ
อยากที่จะเสพข่าว
จริงๆ สิ่งที่เราไปได้ หลายปีแล้วคือสัตว์ป่า สัตว์ป่าเป็นภาษาสากล
อืม
แล้วก็สัตว์ป่าในเมืองไทยนะครับ มันก็จะเป็นที่เฉพาะถิ่น เพราะนั้นคือเมืองนอกเขาไม่มีแบบเรา
อืม
เพราะนั้นคือมันก็เลยเป็นสิ่งที่ง่ายที่สำหรับ ให้ทุกคนต่างประเทศเขาสนใจเรื่องของคอนเทนต์เราครับ และที่สำคัญคือเรื่องของ culture หรือท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ฝรั่งก็สนใจค่อนข้างเยอะ
สังเกตได้ว่าจะพูดแค่คำว่า BURABHA ใช่ไหมคะคือ
ครับ
BURABHA คือจะปรับแบรนด์
ก็พอมันเป็นคำว่าทีวีไงเขาก็นึกว่าเราทำทีวีอย่างเดียวแต่แล้วคือเราทำออนไลน์ทำ
ค่ะ อา
on ground ทำโฆษณา
ค่ะ
ทำทุกอย่างแล้ว เพราะนั่นคือเราก็เลยคิดว่าBURABHAเนี่ยก็คือเป็นคำที่เราตัดทีวีออก
อา
ให้เหลือBURABHAคำเดียวครับผม
เป็นการ rebrand
บุร ใช่ rebrand ด้วย
อืมสุดท้ายนี้ค่ะฝากติดตาม
ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้งBURABHAและเคาน์เตอร์นะครับ โดยที่บริษัทแม่คือ Millisecond จะเป็น ผู้ที่เข้ามาลงทุนในทั้ง2บริษัท 100% เต็มครับ
อืม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เกิดนะครับจะไม่ไปนะครับ